พูดนั่นแหละ
พูดก็พูดไป
ចាណាហាមមុន
និយាយខ្លាំងតែឯងម្ល៉េះ
ไม่ได้ห้าม
คุณอะไรเป็นคนห้ามน่ะ
ใครห้ามล่ะ
ก็คุณนั่นแหละ
พูดก็พูดไปผมไม่ได้ว่า แค่ห้ามถ่ายภาพ
เออแต่ก็จะเคยห้ามบ้านนะ
ห้ามถ่ายวิดีโอ
แค่วิดีโอแล้วก็ถ่ายไปผมก็ ไม่ว่าแล้วแต่นี่มัน
แล้วคุณถ่ายไหม
อันนี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย
เออไม่ถ่าย
ហើយ វីដេអូ ដោតនិយាយសាទៀតគេដឹង
ไม่ได้ถ่าย นะ มารูปนี้อีก
មកខាង ខាងខ្ញុំមកមិនឲ្យនិយាយផងចុះ
ฮะ
ទៅឲ្យ
ได้ห้ามไหมล่ะแค่ห้ามการทอด ถอดรูปนะถอดรูปนะ
ហើយវា មកថត
แล้วก็ยายพองใจนะ
និយាយ
เออ
នេះនិយាយ
วิดีโอไงได้ถ่ายไหมล่ะเขาได้ถ่ายไหมล่ะ
និយាយឃើញហើយបានគេប្រាប់នោះ យល់
เออก็ปรับ
ឃើញគេប្រាប់
ก็ปรับอ่ะปรับหน่อย
អឺ
ទៅមក ចាំ
ហើយយកមក សួរទៅ
មិន ទៅហាម នោះ
ไม่ได้บอกยังพี่บอกยังเออเขาก็บอกแล้วแค่นั้นเอง
ហើយមិនទៅពន្យល់ប្រាប់ គាត់នោះមកប្រាប់ឲ្យខ្ញុំឯណា
เออ ผมก็เลยมาถามไง
នោះទៅ ប្រាប់ខាងនោះ ឯង
เมื่อกี้ไม่มีถ่ายแกไม่ได้ถ่าย
เออ
พูดเฉยเฉย
แค่พูดเออเขาไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
ไอ้เคย
ឃើញហើយបានគេប្រាប់នោះ
ตอบប្រាប់
ผมบอกไม่ห้ามแล้วไง
អឺបើហាមហើយគេ ទៅឲ្យមកសួរទៅ
เออ ผมก็เลยมาถามว่ามีปัญหาอะไรกันอีก แค่นั้นเอง ผมไม่ได้ว่าอะไร
ចាណាហាមមុន
និយាយខ្លាំងតែឯងម្ល៉េះ
ไม่ได้ห้าม
คุณอะไรเป็นคนห้ามน่ะ
ใครห้ามล่ะ
ก็คุณนั่นแหละ
พูดก็พูดไปผมไม่ได้ว่า แค่ห้ามถ่ายภาพ
เออแต่ก็จะเคยห้ามบ้านนะ
ห้ามถ่ายวิดีโอ
แค่วิดีโอแล้วก็ถ่ายไปผมก็ ไม่ว่าแล้วแต่นี่มัน
แล้วคุณถ่ายไหม
อันนี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ย
เออไม่ถ่าย
ហើយ វីដេអូ ដោតនិយាយថត បាន ធម្មតា
ไม่ได้ถ่าย อ้าวก็พูดได้เขาพูดดิ
ចុយ
ហើយវាឡើង
ทำไมอ่ะฮะ
ហ៎
ចុយញ៉ៃយ៉ាងម៉េច
อ้าว
វាឡើងមក យ៉ាង
ฮะ
ได้เรื่องการไป
อะไรผลักมาผลักผมทำไมเอ้าฮะ
อ่า
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะ
ใช่យើងចែកគ្នាស្រួលស្រួល ទៅយើង បាច់ទៅ
ฟังนักท่องเที่ยวไหมว่าเราทำ
និយាយ មកចង់
อ้าวก็อ้าว
อะไร
ស៊ីសាច់ នេះមិន
ก็เขาได้ทำไหมเขาได้ถ่ายวิดีโอ ที่บ้าน
ក៏ទៅអស់យើងយ៉ាប់តែយើងមើលមុខគ្នាមិនត្រូវតែយើងមានអីយើងនិយាយគ្នាធម្មតាទៅសម្រួលគ្នាមានអីនិយាយបានប៉ុណ្ណាយើងធ្វើប៉ុណ្ណោះបើធ្វើមិនបានក៏យើងប្រាប់គ្នា
เออหน่วยก็เลยเธอบ้านก็
អូខេ
មិនបាច់ មកទិញទេ
รักเนี่ย พี่ก็พูดกับผมดีๆผมก็พูดกับพี่ดีๆแค่นั้นแหละ มันไม่ยากหรอก ก็เท่านั้นแหละ
មិន មានណាបង
ก็คุยกันแค่นั้นพอเข้าใจไหมมีอะไรก็กระซิบบอกกันนะไม่ต้องไปออกท่าทีอะไรนะเรากระซิบบอกกันเข้าใจไหม
យើង យើង និយាយគ្នាល្អល្អទៅយើងបើពាក់មុខខ្លាដល់គេយើងចេះមានបញ្ហាអ្វីគ្នាយើងនិយាយគ្នាល្អល្អដើម្បីសម្រួលប្រជាជនយើងថាបើលេងស្រួលហើយយើងធ្វើមិនស្រួលទេក៏ពិបាកដល់ប្រជាជនយើងពិបាកដល់យើង
ก็ทำแค่หน้าที่ตัวเองพอ ไม่ต้องทำอย่างอื่นเข้าใจไหม เราไม่เคยทำแบบนี้
ไอ้นี่มันเป็น
ชายของเด็กมันเล่น คุณรู้ไหมอันนี้มันเป็นการเด็กๆมันเล่นกัน แค่นั้นแหละ แค่คุณมาปิดแล้วผมก็ปิดเหมือนกันนั่นแหละ
ผมไม่ได้ปิดผมแค่บอกว่ามันทำได้ไหม
เอ้าอ๋อก็ผมก็บอกเมื่อกี้แล้วนะ ให้เด็กมันเล่นไปนี่มันต้องใช้เด็กไปเล่นแค่นั้นแหละ
ถ่ายดูเมื่อกี้
เอ้าถ่ายวิดีโอก็ถ่ายก็
นะ
បើមិន បាន ថតវីដេអូណាថត
ผมถ่ายเลยแหละ ไอ้เรื่องถ่ายวิดีโอมันเป็นเรื่องปกติ
ถ่าย រូបภาพធម្មតាណា
การรำการอะไรเนี่ยมันมีคนทำ
เออไอ้การรำมันแค่นั้นมันเรียนแบบวัยรุ่นแบบอะไรนี่มันรำได้
ทำไมอ่ะ
อ้าวทำไม
รำไม่ได้เข้าใจไหมถ้าอยากรำไปขอผู้บัญชามา
อ้าวไม่รำไม่ได้ อ้าว มัน
ขอมาผู้บัญชา
โอ้
ผมไม่ทำ
ថតมันបានថតវីដេអូទេថតរូបសន្លឹក
แค่ถ่ายวิดีโอตรงนี้ก็ไม่เป็นไรแค่มันลำเลยมันไม่ได้เสียมา
ឲ្យស្រួលស្ដាប់គ្នា
มันเสียวัฒนธรรมไหมไม่เสียแค่นั้นแหละ ไม่มี แต่แค่นั้นไปยุ่งอะไรกับคุณ
ไม่ได้ไงผม
เอ้าผมจะให้ทำไปทำไม่
ไม่ทำไม่ได้ผมเคยมารำไหม
อันนี้มันเป็นนักท่องเที่ยวที่นี่มันที่ท่องเที่ยวไม่ใช่บ้านคุณ
เอ้าก็ที่ท่องเที่ยวก็มาเที่ยว
เขาก็มาเที่ยวแบบนี้แหละ
เราทำอะไรล่ะ
เขาอยากยืนแบบนี้ก็เรื่องของเขา
ก็ผมไม่ให้ทำอ่ะ
เอ้า
ที่ท่องเที่ยว
ป่าหรือเปล่านี่ไม่ให้ทำเนี่ย
เที่ยวเฉยเที่ยว
ไอ้ที่ปราสาทพนมรุ้ง
ที่นี่ตกลงกันยังไงที่นี่ตกลงยังไงคุณแค่มาเที่ยวแล้วก็ลงไปแค่นั้น แค่นั้นแหละได้มาตั้งแถวรำไหม
มันไม่ใช่
วันបានថតវីដេអូណា
ไอ้เรื่องนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวเขาอยากถ่ายยังไงก็เรื่องของเขาเราไม่ยุ่งละอะไร
ด้วย
เขาไม่ได้เดินไปลำเส้นประเทศไทยไอ้นี่มันที่ท่องเที่ยวที่ปราสาท
ก็ให้มาเที่ยวเฉย
มาเที่ยวเฉยๆเขาต้องมีรูปแบบที่ระลึก ไม่ได้มาเชยแล้วก็กลับไม่
เที่ยวไปว่ะ
ปราสาทฝัก
เอาผมบอกไม่ให้รำไง ก็แค่มาเที่ยว
ไปบอกคนไทยไปเลยถ้ามาแล้วก็ไม่ต้องถ่ายรูปกลับ ไอ้คนกัมพูชาเขาท่องถ่ายกลับเป็นลูกที่ระลึก
แค่มาเที่ยวเฉย
เหมือนคุณนี่ที่คุณพูดไม่ให้ถ่ายรูปให้อะไรนี่แหละ
ก็แค่มาเที่ยวเฉย
มันบ้าหรือเปล่ามาแล้วไม่มีที่ระลึก
อ้าวก็ถ่ายไปว่าไม่ได้เที่ยวไม่ได้รำนี่ ใช่ไหมก็เที่ยวเฉยเที่ยวชมเสร็จกลับไหว้แค่นั้นเพราะตกลงก็มีแค่นี้
มันไม่ใช่หรอกก็ท่องถ่ายรูปเลย อะไรเขาถ่ายรูปเขาถ่ายวีดีโอในตัวปราสาท
ถ่ายการรำไม่ได้ถ่ายการจัดกิจกรรมไม่ได้ไง
โอ้นี่มันไม่ใช่กิจกรรมมันเป็นที่ระลึก
เนี่ยมาตั้งขบวนถ่ายภาพเนี่ยเป็นนางรำเนี่ยถูกต้องไหม ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไรทำไมมาว่าเมื่อกี้อยู่
ไม่ได้ว่าอะไรถ่ายไปเรื่องกัน
អញទៅសើគាត់ចិត្តធ្ងន់ណាស់ខ្ញុំម៉ាំងបាត់បាត់ហើយអាទៅយ៉ាងទៅយ៉ាងដាក់យ៉ាងដាក់យ៉ាងមកមកខ្ញុំជូនកុងទ័រពីក្រោយដាវ
มาก็ปรับบางจีเจียทางบางมือมาในคือทางโลกเรื่องนี้
เอ้ยมันมาทอดวิดีโอ
คุณนะพูดเองมาคุณดีๆพูดดีๆพูดดีๆทำไมเสียงดังขนาดนั้น
อ้าว
ได้ยินถึงคุณขนาดนั้นน่ะ
ฮะ เสียงดังมาถึงกลับมาดับไม่ได้ไงฮะ
นะ
ทิ้งไปยังบอกคอย
តែណាកើតក៏ប្រណប្រាប់ធម្មតា
អាហ្នឹង
អាក្មេងមុខភ័យសំដីលយហ្នឹង
អាហ្នឹងឆ្លើយជាងគេអាហ្នឹង
ครับเรื่องแก
អានោះមួយទៀតនេះអានេះ
เราก็ไม่เคยทำเข้าใจไหม
ចុយមកនេះអាខ្មៅអាមុខប្រហែលអញអាហ្នឹងឆ្លើយចុះចុះ
បងបងចាំអុយ ពូនមានមួយ
ใช่
ពូនយើងនិយាយទូបួន